ตัวอะไรลูก
มาแล้วมาแล้วนี่
ออมสินออมสิน
ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ตัวใหญ่มาก
มามีให้ดูอีกเยอะตื่นเต้นจะหมดพลังงานก่อน
ป่ะ ออมสินนี่ตัวอะไรลูก
เอาชี
ออมสินตัวอะไร
ฮิปโป
โป โป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตัวอย่างนั้น
อุ้ยช้าง ช้างอยู่ไหนคะ ช้างอยู่ไหน โอ้กอดน้องแน่กอดน้องแน่
มามาเป็นใกล้ๆมา
ตัวอะไรคะ
วัว โอ้โห
อู้อันนั้นตัวลูก อันนี้ตัวแม่
เห่าเนาะ
เอาเป็นวิดีโอ ยางน้ำหนาไปแล้ว
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
ทางนี้ค่ะ
ตัวมันเปลี่ยนของ โดดย่องย่องทีเดียวดอมสิน
ขามันแข็งแรง ดูโจ้หน่อย
น้องมื่นตาวะน่ะ
เขาอิ่มแล้วเขากินนี่ไม่ให้หรอก
ถ้ามันปกติ
ดูไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยออมสินมาแล้วลูก
อ๋อเห็นตัว
เอา
มานี่นี่นี่ กินตัว
อย่าง
น้องกินอะไรกันไหน
ป้าหันหน้ามา ป้าหันหน้ามาอุ้ยมืดว่ะ มืดอ่ะ
ไม่เอา ต้นไทรตัวนี้
หลุดเหยียบกันเลย แล้วน้องจอกไข่กินหยังอ่ะ ไม่รู้หน้าตา
ยิ้มหวานให้แม่หน่อย
ว่าไง น้องสวยจัง เว้ย
อย่าง ย่านบ่เสือ Tiger.
เสือ เสือ
แดดออกแล้ว
โอ้ย ใส่หมวก ใส่หมวก
บัดรูปปั้นบัดย่าน ออมสิน
ตัวจริงไม่ย่านเลย คุณน่ะ
อุ้ย ดูนางหันหน้ามา
Hi.
มองเด็ก มองเด็ก เออ ถนน ลงถนน ลงถนน
ไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก
สีเห็นไหม จริงยังไม่ดู
อะไรลูก ตัวอะไร ตัวอะไร เสือ นู่นเสืออยู่นู่น
มาเร็วๆ
เจ้าของบ่ใส่ ใส่หมวกแม่จ๋า
แม่มันลงมาเฮ็ดหยัง
หากินน้ำ
โอ้ย น้องน่ารักอะ ออมสินอย่าจับนะลูก ข้าวต้ม
ทำไมบ้านเราไม่หัน
อุ้ย อุ้ย น่ารัก น้องชื่อข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้ม น้องเล่นน้ำ
จากัวนี่เร็วใช่ไหม
แบตเมิดว่ะ บ่ได้ถ่ายจบ
น้องชื่อข้าวต้ม
ข้าวต้มถั่ว
ไปกินอะไรเนี่ยเร็ว
น้องเขาจะโชว์ความสวยงามก่อน
อูด
อูด อูด
อูด
มา
บ้านของลามาหรือลามา เดี๋ยวจะมีขออนุญาตเก็บบัตรรถไฟนะคะ
เรากับเขาใหญ่ มันไม่ใช่แบบ
หน้าม้าน่ารัก
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ตอนที่เรา
เห็นอิหยังกะสิต่อย เห็นเสือกะสิเตะเสือ อืม จะนอนไหบอในตาใสแป๋วเลย อะเอ อืม มีการกระดิกเท้าด้วยนะ อืม จับมือหน่อย
จับมือแม่หน่อยครับจับน้องหน่อยครับครับครับจุ๊ดรักกันรักกัน
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับวีโก้
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายพี่วิโก้ด้วย
ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองบ๊ายบายโชคดีโชคดี
น้องตัว
วีโก้มาอีกไหม
บ๊ายบายพี่วิโก้เลย
วีโก้ขอนมน้องไม่ให้อ่ะ
<laughs>
โอ้ย ช้าไปเอามาเอานม
อืม
เอานม เรียกวีโก้มาเอานมหน่อย วีโก้มารับนมกับออมสินด้วย คุณกินให้แน่กินซื้อนั่ง
ซื้อด้วยค่ะ
กล้วยพวกกินบ่ไปเอาในเข่งมาอีแม่เนี่ย
เอากล้วยสุก
แม่นกล้วยเข่งทางบ้านลูก
เอามาป้าเอาตัวนี้มันสิบ่กินหรอกวะ
อันนี้เขาต้องสะอาดเนาะขอโทษเด้ออีแม่บ่สะอาดพออีแม่จับมาเลย
บ่แม่นดอกแม่
เอาไงคนนั้น
แม่แต่บ่แม่นดอกมันเหี่ยวแห้ง มันเหนียวมัน
<laughs>
เห็น
มัน
บ่กิน
บ่ลากล้วยเอาอันงามๆมา
บ่อยู่กับ
อันนี้
กล้วยขอกล้วยหน่อย
เอาปล่อยมาให้ป้า
เขาชื่ออะไรครับ
จั บพี่เขาได้ไหมจับ
เอาน้องเอาน้อง
นี่เจ๊เจ๊
พี่เขาได้ไหม
ไม่เอา
เจ๊เจ้ามาในสามมันตำหลัง
จับไหม
เจ้าออกไป
สูงสูงไปหัวเจ้า
โอ้ยสงสารจัง
มันสิตำเจ้าออกไปพุ่น
พี่ ยับออกมาตั้งนั้นกัน
อย่างตัวไหนมัน
ไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้ว
อันนี้มันจูหลังไหม
พอแล้วค่ะเอากล้วยมากันแล้วกัน
ค่ะ เอากล้วยให้เขาอยู่ไหน
ไม่เข้าน้องน้องลูกน้องคูณข้ามคูณมาข้ามคูณให้แล้วเห็นกล้วยบ่ใกล้ๆแม่นี่นะในเก่งดำนี่นะ
เห็นอยู่ครับมันข้างหมอน่ะมันเลือดอยู่ครับ
เออเอามาลูกเอาอันงามๆมาเอามา
อ๋อเขาเรียกอยู่
มันเอาแต่กล้วยสูงสูงตัวนี้มันกิน
สุกอยู่แต่มันงอม ยันเขาบอกกินเออเอามาปะ
อันงอมนี่แม่มักแก่
ง่อมนะว่ามันกินดี
มันบ่บ่ม
งอมคือบ่เอาล่ะลูกคือเรียกค่ะแต่ลูกเอาแม่กินไหนแม่คำพูดไหนแม่เด้
เลือกเอาได้เลยเออ
อ คร
ขอัจับได้ไหมคะ
บ
ไปเจ๊
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยเฮงเฮงปังปัง
วีโก้
วีโก้
โอ้วีโก้ครับวีโก้สุดยอด
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สุดนาที10 บาท
ขอบคุณคร
กี่ขวบัเนี่ย
บ
อันนี้7 ขวบแล้วพี่
โอ้7 ขวบแล้ว
โอ้เจ๋งมาก
สีเขียวครับพี่
เออมาเหยียบให้แม่บางบางเฮงเฮงปังปัง เอาอีกได้บ่ล่ะลูกกล้วยนั่นคือบ่เอา
ง่วงแม่ปวดแม่
แม่นยันเขาเสียทอง แม่บ่เห็นตาเพิ่น
ไม่จริง
โอเค good night ครับ
ก็ได
ค้รับ
ครับ
ครับผมจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบาย ยิ้มหวานเนี่ย น้ำตาปิ๊งปิ๊งด้วย โอเคบ๊ายบาย
กินหาอย่าง
น้องอยากกินแต่น้องทำไมอั่วอ่ะ
มันกินได้ เออลองยำก่อน
อยากกินใจเขาอยากกินแต่เขาทำไม
กลืนลงไป กลืนลงไป ออมสินว่าไหวอย่าฝืน เอ๋วะนะ
เออ เลย
แต่น้องอยากกินแต่น้องอยากกินน่ะ
นี่น้องต้องกัดตรงนี้
อืม
เชื่อไหม อุ้ยอุ้ย